กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮากับมื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็จะได้เดินทางไปบ้านนาหอยเนาะเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตก็จะเดินทางไปหาอ้ายเพชรเนาะ ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดียายกูดเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวแสนจำนวนหนึ่ง ก็ให้บ่าวแสนซื้อเสื้อผ้าไปให้กับลูกชายของเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่ประเทศไต้หวันเนาะ บ้านเกิดเพิ่นก็อยู่หนองคายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ได้บอกให้บ่าวแสนเข้าไปเฮือนอันอ้ายเพชรเนาะให้ไปเบิ่งอัน หลังคาเฮือนแล้วก็หาเฮือนเพิ่นเนาะบ่าวแสนก็จะได้เข้าไปเบิ่งว่า มันสิเบิดจักแผ่นสังกะสีอะเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมนำกันได้เนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่าวแสนก็มาฮอดเฮือนอ้ายเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สบายดีครับ
สวัสดี
เฮ็ดหยังนี่
มีด
สบายดีบ่ตะ
สวัสดี วันนี้ก็มานำบ่าวแสนคือเก่าพี่น้อง
<laughs> โดย
มานำกันคือเก่า
เออโดย ตีหยังก็ครับ
ตีมีด
ตีมีด ตีมีดเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
ตีมีดปัดมะม่วง
ตีมีดปาดบักม่วง
ตีมีดปัดม่วง
ฮะ
ปัดมะม่วง
ปาดบักหมู
เพิ่นเฮ็ดเป็นได้เหรอ
เออ โดย ใช่พอดิ
เลื่อน
เทือนบ่โอ้ สบายดีอ้าย
สบายดี
เออลงมากระล่างก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอเค เนาะพี่น้อง ตีมีดเนาะ ตีมีดเฮ็ดหยัง
ตีนี่แหละชิวเหรอ
อันนี้เล็กชิวเหรอ ตีเอาไปเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
มันจะเสาเฮือน้อย
เอาไปเจ้าสาวเฮือน อ๋อ <laughs> เลย เจ้าสาวเฮือนบ่เฮ็ดเฮือนใหม่บ่ ฮะ
เสาได้เสาหนึ่ง
ใช่
ชื่อเสาเขา
โดย
ชื่อสาวพันนะ
สิ20,000บ่ เฮ็ดจักเสานี่
สี่เสาแหละ
เฮ็ดสี่เสาบ่ สิเฮ็ดยามใด
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้เตรียมมาไว้บ่
เก็บไม้ต่อ
โดย ก็มื้อนี้เนาะว่าแสนก็ซื้อกัน อันนี้มาเนาะ
สบายดีไหมตู้
ซื้อเสื้อมานี่ให้ ซื้อเสื้อมาให้น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดเอ้า เฮ็ดจั่งใด
ได้
ฮะ
ได้
ดีใจบ่ ให้อันเบิ่งอยู่ห่ะเบิ่งอยู่ห่ะ
ดู
เบิ่งดู ก็สิลมหน่อยจักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลมซุมื้อ
เอาให้
อ่ะสบายดีไหม
สบายดี
โดย <laughs> มาแต่ไสนี่แม่
เอาไป ตำบักหุ่งเด้อ
เออ
ไปกินเรือนหลานนะ
พอดีบ่หาเบิ่งใส่มื้อห่ะ พอดีบ่
ใจเลยใจเลย
ฮะ พอดีเนาะ เออโดย
โดย
ไหน
ให้ที่เชื่อเฮา
เออดีใจบ่ได้เสื้อใหม่
เอานะเลือกเอานะ
เอาให้เด้ ไม่ใช่เปรี้ยว
เออ
กา
ไปหาเจ้านี่อยู่
เอาให้เด้
อ๋อโดย
เอาไว้แล้ว
แล้วก็นี่เนาะ
มันเพิ่งเกิด โอ้ยโอ้ย
เป็นหวัดเท่าเราบ่เป็นหวัดยา หายาไว้กินเด้อ
เป็นอันนั้นมันกลืนเขาแล้วมันเจ็บคอมันแบบ
เจ็บคอบ่
เออมันกลืนเขา
เอ อ ป้าขึ้นมาทั้งเฮือนว่ามันจังบ่ลมปะ
ไป
เนาะมันลมแห้งได้นี่นะ นี่เนาะเฮ้ยเนาะมันตีผ้าตีเอาเองเลยเนาะ
เออค่ะแม่
นี่ มันเผาเนาะกำลังเผาเหล็กอยู่ <laughs> เดี๋ยวว่าจะขึ้นมาทั้งเฮือนพุ่นแหละเนาะลมแห้งหลาย
แล้วก็หาลงข่าวมันก็ข่าว
<laughs>
ไม่ใช่
กินมันบ่นี่
มันเก๋แล้ววะมันโอ้ยลำบากลำคาญ
โดยใช้อันลูกชายผู้หนึงได้จ้ะ
ไปแล้วปุ๊นาเขาปุ๊
มันไปลิ้นอันมาอยู่นะ
ไปดิ
มื้อนี้ว่าซั่นก็เข้ามา ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาเนาะ ฝากเงินมาให้บ่แสนอัน เพิ่นก็ ชื่อว่า แม่ยายกูดเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่แสน เพิ่นก็บอกว่าให้บ่แสนอัน ซื้อ เสื้อกันหนาวมาให้น้องแน่เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นว่าอันน้องอ่ะคือลูกชายเพิ่นว่าซั่น
เออ
<laughs> ก็เลยเพิ่น ก็เลยให้บ่แสนเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้บ่แสนซื้อเสื้อมาให้น้อง แล้วก็เพิ่นให้บ่แสนเข้ามาถามมัน หลังคานี่นะ
เฮือนว่า
หลังคาโดยหลังคาเฮือนแล้วกับผาเฮือนเนาะ
เออ
ให้อันขอบคุณนั่นว่าผู้ใหญ่เพิ่นด้วย
คุณสาธุ
<laughs> อวยพรเพิ่นเป็นบ่
เลย
โดย
ขนมเพิ่นก็ซื้อขนมมาพร้อม อันจิต เอาขนมมาอยู่ในรถน่ะ
มันได้มีกินกินกูมือมืด
ธรรมดาค่ะ
แม่เฮาเอากิน ลูกแน่ลูกกู
กิน
อันนั่งดีๆนั่งโอเคโดยโอเค
นั่งงามๆลูก
เอามา ขนมกับนมเด้อ
เออ โดยโดย
ดีใจบ่
ดีใจวันนั้น สบาย
ใจ
เนาะเดี๋ยวว่าซั่นก็สิเอาเงินให้ก่อนเด้อบัดนี้ ก็เป็นเงินเดือนซื้อเครื่องซื้อของนี่แหละจำนวนเงินก็ เหลืออยู่100,000เอาเอ้ยฮะ
สาธุ
<laughs> อะเอาไปซื้อกินเด้อ
ชื่อกินตลอดกันมาคาจ้ะ
บ่ได้ไปหากิซี่บ่อ้ายมื้อ
ไม่ได้ไปวันนี้
ไม่ได้ไปเมื่อยแต่ว่าแม่ว่ายาแล้วจะไปลายเมื่อยเลย
เมื่อย
มันล่มยันล่มนะมันล่มยันตันตกกูใหม่กูยัง
ยัดมันล่มอยู่ตรงกองใหม่
โอ้มันลมแล้วเราบ่กล้าไปเนาะ
เอานี่ได้เฮือนไฟไหม้บ้านกลางเฮือนบ้านกลาง
ไฟไหม้บ่
เฮือนชิบชองเชา ไหม้ให้เฮือนก็หมด เขาจะจูดกลางเว้น
คนจูดบ่
คนจูดเขานัดกัน เขาน้ำมันเผา
เอาทางวัดได้ไหม
เขาจูด ทุกคนไปมัน จูดจะเหลือรอเขาว่าตายแล้วก็จะไปจูด
ไปจูดด้วยกันว่าซั่นเนาะ
หมดชามหลัง จักจูดได้บ่จัก ทุกไปได้ก็เฮงอันนั้นก็บอกแล้วไม่ได้ทุกแล้วเหือนเขาค่ะ เงินหัน
อ๋อ
มันเขาก็เห็นเลยแหละเนาะเขาไว้หันมันไฟใหม่มันกวงจุดผูนี่อยู่เงินค่ะ มันก็อยู่ในเรือนนั่นแหละเงินลูกฝากมาตรงเถอะ
โอ
ลายก็ได้
้
แต่งแก่ทุกคนก็แต่งแก่วิทย์วานทุกคนก็ได้
โดย
พากันแต่งแก่เอามา คือข่อยก็อยู่อันนั้นแหละเพิ่นน่ะจังกะชีตั้งแต่อันน่ะมันล่มแล้วเหือนล่มแล้วเก็บมาจังกะชีเก่าใช่ค่ะมันหัวพอตกแล้วหัวเผาๆแล้วนี่
อ๋อ
ทุกคนอยู่นะ
อ้ายว่าจั่งใดเนาะคันว่าสิซื้อสังกะสีมาให้
อืม อืม
สิใช้ได้เองบ่ใช้เองได้บ่
ใส่เอง
ได้อยู่แล้ว
ได้เนาะ
ได้
แล้วก็พา
ใช่ก็บ่ใช้อันนั้นมาใหม่
มันต้องมีไม้อีกเด้ต้องใช้ไม้ใหม่อีกเด้
เออใหม่ๆอะไรใหม่
ไม่มัดใส่ใช่ไม่มัดเสาเหือใส่ไม่มัดใส่เดี๋ยวใส่
มีบ่ไม้เส้นไม้หยังมีบ่
ยังบ่มี
บ่มีนะ
ถ้าเราจะเอาไม้ใส่ต้องเอาไม้48ได้มาใส่เนาะ
อ๋อ
48ได้บ่
ได้
คันเฮาไปชื่อเอา
ประมาณจักแผ่นอันอ้ายวะสังกะสีนี่
จักเด้อ
ฮอดบ่ข้างละ10ข้างละ10 แผ่นเนาะ
ปานนั้นแหละว่างั้นแหละเออ
เนาะ ประมาณข้างละ10 เนาะแม่เนาะ
เออมันแผ่นใหญ่
เอา9ฟุตเนาะ
เออเออเออ
เก่าพุทธ
ทีนี้เขาเอาหนึ่งเอาอันนี้ดิเขามือนะ
มีไปซื้ออยู่ไสอยู่บ้าน
ทีนี้นี่
นี่ก็มีนี่บ้านนี่บ้าน
ฮะ สังกะสีนี่ได
เราเล็กเลยเขาขายพวกจีนนี่ดิ
นี่บ้านเจ้าแกมาพี่
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่บ่
ที่ขายที่กินขาย
เออไกลๆนี่
เออใครอยู่ซะเนาะแต่ว่าไม้ไอ้จ้ะแม่ไม้ไอ้จ้ะ
ไม่ก็คันประจางเขาเคยเขาจะเหลือตัดให้
เขาจ้างเอา
เขาเอาประจางเขาบ่มีมือมีเพียง
มีเงินจ้างมีเงินจ้างมีคำจ้างเขา
อ๋อต้องจ้างต่างหากไม้นี่
เออเขาจ้างต่างหาก
เออ
จ้างก็เช่นหนึ่ง
นี่จะหาเงินซื้อข้าวจะไม่เสร็จก็บ่ทันดิไว้
ถ้าว่าเราเอาไม้48นี่ประมาณจักเส้นจั่งสิได้
อะไรบ้าง
อะไรเบิ่งจักเช่น จักอะไรเบิ่ง
ต้องสั่งเอามันบ่อ้าย
ฮะ
ต้องสั่งเขาเรื่อยให้มันบ่จั่งได้ โดย
อันเฮ็ดใหม่เลยเสายังเฮ็ดใหม่เอามาอีกเสา มาตัวมันเสา นั่นอีกนะ
อ้ายสิให้ซ่อมบ่หรือว่าสิ
แล้ว
เฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่เลย
เฮ็ดใหม่แล้วเฮ็ดเอา
เฮ็ดใหม่
ช่องสามห้องช่องห้องมาอันนี้ช่องห้องเจาะ
เอาช่องห้อง
มันเฮ็ดผู้เดียวมันได้เฮือนกัน
เฮ็ดไปเดียวเฮาได้เฮือนจ้ะ
อ๋อ
เฮือน
โดย
อยู่กับลูก
ข้าวแล้วว่าหามื้อนี้
คิดแล้ว
ให้กิน
ปงป่า
ของปลา เออ
ไม่ได้
เออ
หากินก็ยังยากเลยก็จะเป็นพายแล้วน้ำเต็มหัวอีนี่
เนี่ย ก็เป็นน้ำ
อืม
เขาเป็นพายเป็นอันนั้นปลา นี่แล้วก็ว่าบ่ต้องอันนั้นลูกเอ้ยเขาว่า
จะหาเงิน
ทุกคนหกคนเนี่ยพอดี ใบหนึ่งเห็นกัน
เอา เฮ็ดสำรวจครัวใหม่
เออเห็นโมกลัวหมาตัวไก่มันขาดแล้วก็เห็นไหม ทุกคนยังไม่ได้เห็นเลยนะ
อืม
เพิ่นเอาไปเฮ็ดนี่ทุกคนหกคนทุกคนสาม ลูกชาวเป็นนี่เด้ ลูกชาวไปหากระชี้อันนี้บ่มีเงินจ่าย
โดย
เฮ็ดมันนั่นว่าน้องๆให้กูได้ ก็ไปเงิน เออไป
แล้วเงินแล้วจะเอาไปซื้อหยังนี่ครับ
ชื่อชง
ซื้อส่ง
ทงก็ชื่อเลยดิ
ชงขยาว
เฮ้ยว่าเอาซื้อมาให้นะส่งขยาว
เออชื่อเลยเอาไว้
เก็บไว้ได้เด้อ
เออ
ยามจำเป็น เอามาใช้
ก็แล้วเวลามัน ประกยงเจ้าตัวนี้เนี่ยตัวเจ้าเนี่ย
อันนึง ก็หมดเลยนึกได้
อ๋อเงินแต่มื้อนั้นบ่นี่น่ะ
เดิน
อ๋อยังเก็บไว้อยู่ อ๋อ <laughs> แล้วมันเฮียเด้อหำเด้อ
อันนั้นให้แล้ว น้อยแล้ว
<laughs> เก็บไว้ดี
เรื่องเฮียไม่เฮียเขาลัก
ฮะ
เขาลาก
เอากลางคืนเขาลัก
เอา
คนในบ้าน
ลากเอาแบบไหนน่ะ
เอาลักเลยไปหาซื้อกิน
ชื่อยามากิน
แต่ว่าเขาเจ้ารัดเอาน้ำเฮานี่บ่
เขาเชื่อก็นอนบ่เหมือนเขาหลัก
ลูกหลานเองนี่ละเอาลูกหลานเองในบ้านเนี่ย
อ๋อแบบว่าเฮาอันคันเฮาอันเอาไว้นำเฮือนนำหยังเขาเจ้าขึ้นมาลักเอาบ่
โอ้ยป้าบ่ได้
เดี๋ยวเฮานอนกลางคืนก็ไปลักเอาเขาสาดกัน
เอา
เมื่อวานนี้
เฮานอนเฮาอยู่เทิงเฮือนอยู่เขาเจ้าขึ้นมาบ่น่ะ
บ่เหมือจะนะบ่หัวเขาคืน
เมื่อวานเมื่อคืนนี้เขาลักขายเขาให้พ่อนั่นพ่อนั่นบ่กล้าเอา
หายวง
ให้วงพ่อนั่น
เขาชาน
เขาสาด
โอ้ยังมีผู้มาลักอยู่เนาะ เฮานอนอยู่เฮือนอยู่ก็ยังมีคนมาลักเนาะ
โอ้ย
ก็คือ
กูจะนอนนี่จะนอนเด้อ
โอ้ยเขาให้เราก็ไม่ย่างเขาหลักเอา
เขาเองเราเองยังมันยังเขาลัก
เออแต่ย้านเนาะ
บักอันยางว่ามันอาก่อนที่เรามาดูก่อนเรียกบักดำๆฮะ อันนี้มันยืนอยู่
เออ โดยโดยโดย
บักอันนั้นนะ
<laughs> โอเคโอเคซะเนาะเดี๋ยวว่าแสนสิไล่เบิ่งใหม่ก่อนเด้อ ก็ บ่มีหยังหลายดอกเนาะมื้อนี้ก็ว่าแสนก็มาซื้อเครื่องมาให้น้องแล้วก็กับอันเป็นขนมแล้วก็นมแพ็คหนึงก็ได้มาให้น้องแล้วก็เงินเนาะ เพราะว่าสิเข้ามาเบิ่งเงิน สังกะสีนะกับผ้ากระตาด โอเคเนาะสบายดีเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ยสบายดี
มาไปกินข้าว
เด้อ <laughs> ว่าแสนขอตัวกลับแล้ว นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ้ายอ้าย
ว่าแสนก็ไล่ๆเบิ่งแล้วเนาะ ประมาณข้างละ 10 แผ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
งามเลือกเอาได้งาม
โอ้ยไม่ใช่จะไปได้งาน
ผ้านี่ก็10แผ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราต้อง ตัวนี้ก็ข้างละ2เนาะ แล้วก็อันมาตรงอันว่า อันทวนมันนี่เราก็ต้องได้อัดอีกเนาะนี่ทวนมันนี่
ยังเงินก็คือเอา
ประมาณ10แผ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผ้ากระตาดเนาะ
โอ้จ้ะแม่น
พ่อแม่พี่น้อง ป๊าโธ่เนาะ ลมพัดเปิดเบิดแหละเนาะ โอ้ย มีแต่กี่ดีนี่ เปิดจางปางหมดเลยนะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณข้างละ10แผ่นสังกะสี แล้วก็ผ้านี่10แผ่นคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮือนเพิ่นนี่ก็เซแหละเนาะ เซแหละนี่อ้ายเฮือนนี่
มาตลอด
แต่ว่าเพิ่นก็อ้ายเพิ่นก็กำลังหาเสามาเฮ็ดเฮือนใหม่อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ให้เพิ่นก็ไปหาเสามาให้ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่เนาะ เสาเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นซื้อ20,000ว่าซั่นเนาะ เพิ่นสิเตรียมเฮ็ดเรือนเด้นี่ แต่ก็อันนี้เพิ่น อันนี้บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเนาะนี่ เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังบุนี่ อ๋ออ้ายนี่เฮ็ดหยังนี่อ้าย เฮ็ดข้าวไก่บ่ โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดข้าวไก่เนาะพ่อพี่น้อง โดย เฮ็ดข้าวไก่ ป้าเฮาก็บัดนี้ว่าจิตออนต้า
จ้าจ้าจ้าไปจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
<laughs> กลับแล้วบัดนี้เนาะ
หนาวพี่น้องเอ้ยอากาศหนาว
ก็โอเคเนาะพ่อแม่น้องบ่แสนก็ได้มอบเครื่องให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็สังกะสีเฮาก็ไล่ๆเบิ่งแล้วเนาะว่ามันก็ตกข้างละ10แผ่นพ่อพี่น้องเอ้ยผ้ากระตาดเพิ่นก็ตกอยู่10แผ่นเนาะที่เฮาไล่เบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไม้โครงที่เฮาสิเอามาอันตอกสังกะสีใส่นี่ก็เฮาก็ต้องสั่งเพิ่นเลื่อยให้ใหม่เนาะเพราะว่าอยู่แถวบ้านเพิ่นนี่บ่มีขายเนาะเฮาก็ต้องได้สั่งให้เพิ่นเลื่อยให้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะยายกูดเนาะที่ฝากเงินมาให้บ่แสนซื้อเครื่องมาให้กับน้องเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะสาธุ ก็สำหรับคลิปนี้บ่แสนก็สิได้ขอตัวกลับแล้วเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อสบายดี